จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสน2ครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก0 2ครั้งก็ยัง10นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น0นะคะ0บวกอีก1คงที่นะคะได้1จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก14จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว14เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก14เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสน2ครั้ง6คูณ2 12 12บวก6 18 18บวก6 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1คงที่นะคะได้5จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก45สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว45เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเราในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าทั้ง2ตัวเลขเต็มๆนะคะ เลข4ในการคำนวณและเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาตรงๆนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว45เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักแสน2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก17สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว17เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก17 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง6คูณ2 12 12บวก0 2ครั้งก็ยัง12นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1คงที่นะคะได้3จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก29สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว29เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่าง รางวัลเลขท้าย2ตัวออก29นะคะ29นี้คืองวดประจำวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เลข2ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะในงวดนี้สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กรกฎาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งล่างของเรานะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก0 2ครั้งก็ยัง14นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1คงที่นะคะได้5จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ